สวัสดีครับพี่น้องบ่าวหนองบัวครับ ทักทายกับบรรยากาศแรงๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้อง ฝนจะมานำครับ ออกมาหน้าครับพี่น้องมาเบิ่งพญาศักดิ์ หาอยู่หากินครับ ข้างค่าย เถียงหน้าหน้าเถียงเลยครับ บางคนว่าเป็นสาหนาสาเจ้าของบ่แม่นสานะครับเนาะ เป็นคลองครับที่เพิ่นขุดไว้เพื่อทำการเกษตรครับ เพิ่นสิขุดยาวมาแต่พุ่นครับผ่านหน้าบางบัวไปนี่ครับ ไทบ้านไทเมืองสามารถหากินร่วมกันได้ครับพี่น้อง บ่ได้หวงครับ บ้านจังบ้านอื่นหรือบ้านบ้านของบัวสิมาหากิน มาใส่ด่างมาหว่านแหอยู่นี่หว่านได้ครับพี่น้องหว่านได้ หากินได้ ตามอัธยาศัยครับ บ่ได้หวงนะครับเนาะ ยาวมาจากพุ่นแล้วครับใกล้ๆพุ่นครับคลองน้ำเพิ่นขุดไว้ให้คนเฮ็ดการเกษตรครับ พาหน้าบ้านหนองบัวไป หาอยู่หากินได้พี่น้องใส่เบ็ดใส่ขอใส่ด่างหว่านแห บ่ได้ห้ามกันครับ ห้ามบ่ได้ บ่ได้ห้ามว่าอันนี้หน้าข่อยห้ามเจ้ามาหากินบ่แม่นครับ ผู้ใดมาใส่ก็มาหาอยู่หากินได้หมดครับ เมื่อวานก็ตกมาจอดหนึ่งครับฝนมื้อนี้ก็ส่งครึมๆมาทางทางพุ่น ทางเมืองเลยพุ่น มันสินำมาอีกบ่ครับ ปลากระเดิดลายครับ ดีดน้ำตั้ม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 กระเดิด นะ กระเดิดลายครับ ปลากระเดือกกันได้หลายๆตัดหัวตากแดด ทอดกับตำบักหุ่งก็แซ่บอยู่พี่น้องพูด ปลามันอยู่นี่ปลาเดือดติดบ่ปลาเดือดค่าด่างบ่
อยู่
นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มอยู่นี่อยู่เหอะใหม่นี่
แต่มันตายเนาะ เดี๋ยวไปกดเลย กด แล้วก็ทอดปิ้งก็ทอดกินนี่ เนี่ยเขาแผลคู่อะไรกันเลย หน่อย
อยู่เหอะใหม่นี่ นิ่ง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 อยู่นะ หาวใส่ฝนบ่ ฝนมานี่แห้งถือดีกันบ่คันฝนตก
ไป สี น้ำแห้ง สร้างกำตาย ปลาแดกปลาแดก ปลากินบ่ไหล ของเลยเนาะ
สมบรรยากาศ โอ้ขอพายพ่อลุง ฮาดก่อไผ่ดามควน ก่อนใหญ่ อันนี้ไผ่ดามควนครับ ไผ่นี่บ่มีป่าบ่พอใส่บ่ไฟนี่ แต่ป่าหลายแท้ ป่าอยู่นี่เหอะ ด่าง สามเส้นครับ พอไปซักอยู่ครับ เปลี่ยนไฟพี่น้อง ฟ้าคือครึมมาแต่เดี๋ยวฝนนำมาแต่พี่น้องเอ้ย แหล่เป็นตาย่านแต่ มาห้ำหัวซะบ่ ฝนก็ได้ บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง
โอ้ยตากเลย
ออกมายามด่างครับ
เขายังไม่ตายแต่ว่าปากกระเดือดตายอย่างเดียว
นี่สักอยู่กลางน้ำว่าปลาตาย ปลาถือแล้วมันก็ตายไว้แต่บ่พี่น้อง เส้นนี้ได้ปลาตะเพียนตัวหนึ่งครับ นี่พี่น้อง ปลากระเดิดฟูอามเลย
ตายจะปลาตะเพียนหน่อย ปลาขาวอื่นก็บ่มี
ถือกหลายอยู่ครับแต่ว่า ปลาแดกครับปลาเฮ็ดปลาแดก นี่ถ้าตาย ปลาขาวนี่จังบ่ตาย ปลาขาวก็สิไว้ปิ้งพอดีเลยพี่น้องนี่ ตะเพียน ปลาขาว ปลาขาวนี่บ่ตายครับ แต่ปลากระเดิดนี่ตาย มันก็ตายไวแท้ เส้นแรกครับไปลักไปอีก ไปนำเบิ่งก่อน จะป่าตายพี่น้องฟูครับน้ำครับ น้ำไปขาวๆแม่นครับ ปลากระเดือดตายไปขนาด ปลาถือลายตัวน่ะ
เราเฮ็ดปลาแดก ปลาร้าท่าน ปลาขาวบ่เคยตายเลย ปลาขาวบ่เคยตายเลยปลากระเดิดปลาเข็งนี่ สุดยอดเลยมันตายเลย ปลาขาว เออบ่หลายปลาขาว หลายจะปลากระเดิด
ใส่ยังเป็นมันติดบ่พอ
ติด ติดคือจังซี่ล่ะเออติดบ่ หลายปานนี้โอ้ซ้ำสิปิ้งสิหยังมันก็ได้กินอยู่นี่
เดี๋ยวเสร็จหนึ่ง อันนี้ไปก่อนครับ ถือหลายอยู่พี่น้องแต่ว่านั่งมีแต่ปลาที่มันตายปลากระเดือดมันตาย เนาะ ตายหลายครับ ก็ไปอีกเส้นหนึ่งครับเรือด่างอีกเส้นหนึ่ง แค่นี้แต่ปลาขาวเนี่ยบ่ตาย ไปกิน ถ้าเกลือปิ้ง ขาว ขาวลายตัวอยู่ ถือคักถือเนี่ยครับพี่น้อง โอ้ยแต่ครับปลาบู สงสารแต่แม่ปลาบูทองตัวนี้ โอ้เสียแต่มันตายครับปลาขี้เดือดฮะ ตายตายโดนแล้วพร้อม ให้เนี่ยมันปลาขาวครับบ่ตายนี่สดๆอยู่ครับปลาขาว ปิ้งแซ่บอยู่ครับนี่ปลาขาวนี่ ปลากระเดือดนี่ที ตายทุกตัว ตายไวครับ ขนาดพ่อใส่ว่านใส่แล้วยามย่ำแรง ยังตายครับปลาเดือด ถือลายครับพี่น้องได้ปลาแดกครับได้แล้วง่ายเยอะแล้วครับนี่ ได้ปิ้งใช้ง่ายครับ ปลาแดก โอ้หลายเติบพุ่นละปลาแดก เป็นปุกพุ่นละผมส่งครับนี่พุ่นละ โอ้ย ถือคักถือเนี่ย ด่างสามเส้นครับ เข้าไปปลดบ้านดีกว่า เอาปลดบ้านมาสั่นครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ ลูกชายไปกับพ่อไปใส่ด่างมา แม่สิเป็นผู้เฮ็ดปิ้งตัวบัดนี้
อันนี้ปลาสดบ่ครับ
คัดคัดปิ้ง เลย เลยเป็นปลาเลย
อันนี้ปลาแดกอันนี้ปลาแดกนะ
อืมเฮ็ดปลาร้าเฮ็ดปลาแดก
ปลาแดกหลายเติบครับมีปลาสด
นี่เฮ็ด ตัวพวกนี้ปลาสด
เหยียบเกียร์ปิ้งบ่ครับ
ใส่เกียร์ปิ้งตัว
เนี่ยไปปิ้งมันบ่แซ่บข้างหลาย
ฮะ ปลาตะเพียนก็มีติ
ตัวขาวๆแก่ๆนะ เอาตอนซุ่มป่าหน้าป่านั่นตัวไข่ของของแก่ง
ขาวหน้า
ไข่องฟององเปียง
นี่ตัวใคร
อืม ปลาตะเพียนเขาแปะพะนะพญาศักดิ์ว่า หูดีมันพญาศักดิ์ ปลาได้เป็นปลาได้ แต่ว่าแม่บ่ค่อยหูปานใดดอก
ปลาขาว
อันนี้ก็บ่ อันนี้ก็บ่ บ่แม่นดอก มันปลาตะเพียนดอกตัวนี้ โอ้บ่เหลือหีบไปติจัง
ท้องเหียบ อืมไข่กัน
เดี๋ยวเอานี่ไปใส่ก่อน ใส่แต่เกลือบ่บ่บ่เอา ผงนัวมาใส่จักหน่อยติ มาสิใส่จักหน่อยลงไป ปลาด่างโอ้ตัวนี้คือทรงเมนกว่าหมู่
ปลาตะเพียนตัวน่ะ
แต่เพียงเอารถมันตัวใหญ่ ผมน้อยๆอย่าเอา
อันตัวใหญ่เพิ่นบอกเอาโลดสิเด้พญาศักดิ์
ไม่เสียแล้วเนาะมันบ่เอาก็
น้อยๆก็พอหีบแล้ว
ปลาโนคั่วเฮ็ดปลาแดก
ไปเอาไปคั่วพญาศักดิ์เอาไปคั่วไว้ถ้าเฮ็ดปลาแดก
มันไปคั่วแล้ว
ได้หลายแล้วล่ะปลาแดกก็ได้แต่ว่าบ่ทันได้พอเป็นตากินปานใด เอาได้หีบแล้วล่ะ
ได้สองหีบ เอาอีกหีบหนึ่งบ่ บ่ตกห้ามไปพลิก
อันนี้ก็สิเหลือหีบตัวนี้ก็ได้ เหีบสิเข้มๆหน่อยเพราะว่า ปลาสด
หีบที่สองครับโอ้ยสองหีบพี่น้อง ขออนุญาตลาพี่น้องไปซ้ำนี้แล้วพี่น้อง นี่นี่ครับ ปิ้งปลาหน้าปลาด่างครับ
ปลาไปเสื้อด่าง
ขาว ขาวหน้า
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเศร้าไห้เศร้าหน้าหาปูหาปลากินนี่แหละ
ได้ ได้ทั้งปลาแดกได้ทั้งปลากินครับ
ถึงปลาแดก
แล้วง่ายแล้วสวยพุ่นนะมึงส่งสองขาบสามขาบพุ่นนะ แม่นบ่คุณยาย
เดี๋ยวกินก็ได้ส่งพี่ส่งน้องพร้อมพุ่นแล้ว แม่ใหญ่แต่ว่าแม่ใหญ่เราก็กินยากยากผู้เฒ่า ปลาไม่กลางก็
พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องโชคดีสวัสดีครับ
จ้า ปลาไม่กลางก็บ่อยากให้เราปานใด